อ้าวแนงแนงอ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี พัทยาทั่วโลก มาท่านผู้ชม มื้อนี้มาเอ่อ แม่ตะเคียนริมคลอง เอ่อฝั่งเหนือมาโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็สี่ทุ่มหนึ่งละ อ่าไปขอความ ข่อยกักคักสองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่นะครับเด้อแม่ตะเคียนฝั่งเหนือนี่ที่ นี่ครับเด้อเพิ่นไข่โชคไข่ลาบย่างเขาเด้เอา ไปไปขอพร้อมข่อยพ่อทองแหล่คนเดิมมาจอดปุ๊บกะไทยท่าเป็นเจ้าเบิ้ง ไปโค้งสุดท้ายได้บ่นี่ครับ อืม โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายตัวบ่ต้องเดิมคนแล ตุบนึงก็ไข่ย่างแม่นตัวนี้ นะ แม่ตะเคียนฟัง เหนือแม่ตะเคียนริมคลอง ผู้เพิ่น ให้โชคให้ลาบช่องพอต้องแลเข่ามาตลอดไปท่านผู้ชม เดี๋ยวลงจากรถเดี๋ยวไปขอพร้อมกันมาสิขอบุงไหนอืมแล้วครับเนาะ นี่นะครับเด้อ ใกล้สิทุ่มหนึ่งแล้วล่ะบ่ทันได้เปิดไฟดอกนี่ เอา นี่นะครับสิมาขอเจ้าแม่ตะเคียนริมคลองเป็นโค้งสุดท้าย ไปฝากไปตอนหมู่เจ้า คักๆมื้อนี้ ผมพ่อทองแหล่คนเดิมมากับไผติ ข่อยก็มากับพี่ใหญ่ข่อยแล้วนี่ครับเนาะ อืมอืมอืมก็ข่อยก็ข่อยก็มากับพี่ใหญ่ห้ากกหกหนึ่งศูนย์เจ็ด อันนี้เกิดขึ้นได้ครับนี่เนาะอ่ะ ครับนะที่มาขอเพิ่น ที่มาขอฟังนี่แหละ มองเป็นแปลนนี่แหละ เพิ่นสิมานั่งขอมึงนี่เดี๋ยวชมเดี๋ยว ผมตั้งกล้องมองนี่เลย มองแล้วรอท่าแป้งกันละไป เดี๋ยว <coughs> ท่าแป้งน้ำ อืม ไปเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ไปท่านผู้ชม มาบัดที่นี่ ไปว่ากันคักๆเพิ่นสิให้จังไดเนาะครับเนาะ มาไปหาแนวปูก่อน ต้องเดิมคนแล บ่ต้องแลคนเดิม ครับ นะเดี๋ยวสิมาเป็นรูปแป้งน้ำตรงนี้เราสิมาขอเพิ่น เออเห็นตัวเลข แต่ว่าเลขหยัง สวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลก มือนี้มาเอ่อแม่ตะเคียนริมเอ่อริมคลอง แต่ว่าเป็นฝั่งเหนือริมคลองคือกัน เอ่อเป็นโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ ถ้าเบิ้ง ให้โชคให้ลาภ เห็นเลขแล้วอยู่นี่ เอ่อคันท่อนไหนผมไม่เห็นเลข อาจจะเกิดขึ้นได้ท่านผู้ชมสองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดโอ้ยบุเจ้ามา เขา เรื่องเขาเล่าพอถึงเดิมคนแล ครับอืม เลขเซียมซี สามตัวสองตัวคือเก่า เรากะ เลขผู้ เห็นบ่ล่ะ อืม ให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับนะ ให้เบิ่งเป็นแนวทางตัว ผู้เจ้า เอาเมตะเคียน ริมคลอง นะครับเนาะวันมณีเมตะเคียนวันมณีพอนะลูกอาบา เพิ่นขอเชิญมาดื่มขนมนมเนยผลไม้กับผม ลูกในบ้านหวานในสวนพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ เอาขามื้อนี้ผู้ขามาขอโชคขอลาไปฝากไปตอน เอฟ ซี ผู้ขากำลังชม แม่ตะเคียน ริมคลองผ่านช่องพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ อืมเฮงๆรวยๆซื้อสวยงามๆทุกท่าน นี่นะครับนะ สิบบ้านซาหาบ้านลือให้กว่านี้ดีกว่าใส่ให้เช่าบ้านให้เช่าบ้านทาสมอ นอนรับฝันดี ความเก็บบ่อยใดความไข่บ่อยมีนะครับเนาะ มาดูแลเพิ่นอยู่ใต้ดิน อยู่ใต้ดินนี่โอ้ยนับปีบ่ได้ท่านผู้ชมนี่แหละครับรถเพิ่นมาจกบ่ลือห่วยนี่ โอ้ยเพิ่นจะขึ้นมาซอยเหลือผู้ มนุษย์ผู้บรรทับมาหากินลำบาก อืม เข้าทางบ่ต้องแลคนเดิมเดี๋ยวโอ้ยพ่อบักต้องแลคนเดิม พอดีเลยให้โชคให้ลาภ ครับนะ อืม ลูกเทียนพอเยต้องแลคนเดิม เว้าไรเจ้าครับครับครับอืม นี่ละก็อยู่ประมาณใกล้สิทุ่มไปนอ บ่ทันถึงทุ่มดอก แต่ว่ามันก็ยังซีแล้วนี่บรรยากาศต่างจังหวัด แอล เอ บ้านข่อย ในมือแรกนี่บ้านถึงทุ่มสิเป็นจังซี่ เห็นบ่มูเจ้า อืม เบิ่งกันอยู่เด้ ฝนตกว่าบ้านมูเจ้าบ้านตุกข่อยมื้อวานมื้อก่อนนี่ตกยางแห้งโอ้ยบ่อยากพาก เอาเนาะ นะ มาเบิ่งมาแง่งผู้ขาผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็นะอยู่ในบ้านวันในสวนนี่ ดันด้นมาหา อืม เจ้าแม่ตะเคียน วรรมณีอยู่ริมคว้างผู้เพิ่น มีอิทธิฤทธิ์ นะครับเนาะ มีอิทธิฤทธิ์หูทิพตาทิพย์เหาะเหินเดินอากาศหูล่วงหน้าว่าโชคลาภแล้วก็ไง งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปดโอ้โหดูเจ้าแล้วครับเนาะ อย่าลืมตัดนะ พอพอต้องแล้วสิบอกประจำเด้ อืม ให้ตัดประจำ นะครับเนาะ มา มาบอกมากล่าวพร้อม ผมพ่อทองเดิมคนแหล่พ่อทองแหล่คนเดิม บอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียนวรรมณีกันนะอยู่ริมคลองนี่ หอมห่วยห่วยตัวนะครับเนาะมาหาเพิ่น ผู้จบผู้งามได้ชุดยางหลายให้โชคให้ลาบ ทีมงานนุ่มอามคนเดิมมาตลอดเนาะครับเนาะ นกหนูปูปีก็กำลังสิเขาบ้านเขาซองเอิ้นลูกเอิ้นผัว อืมเข้าบ้านคือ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 จังมนุษย์ล่ะครับ เอื้อนกันนะมารับมาหานอนอื่นเศร้าตื่นแต่เศร้าไปออกรถยังกวันไปนะเนาะครับเนาะ มา มาที่นี่ เออ มาบอกมากล่าว พร้อมพอท้องแลคนเดิมกันนะส่งกินส่งอย่างมาครับนะส่งกินส่งอย่างมา เจ้าแม่ตะเคียนริมคลอง นะครับเนาะแม่ตะเคียนริมคลอง เออเจ้าแม่ตะเคียนวัน วันมณีนะครับเนาะ มา ท่านผู้ชม ส่งกินส่งอย่างมาบอกมากล่าวพร้อมผมพ่อทองแหล่คนเดิม คักๆกันนะมูเจ้า อืมโชคลาภไงเพอสิให้อยู่นี่แล้วกันเนาะ <coughs> นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียน วรรมณีริมคลอง อืมฟังเหนือผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับละ สีบาซาหาบาลือมือนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิม เออมาหาท่านพระเอฟซีผู้พันธมาหากินลำบากมาขอโชคขอลาภ เรียกไทยแล้วไง งวดประจำวันที่ สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมพ่อทองแหล่คนเดิม หวังว่าแม่ตะเคียนริมคลอง ที่จัดให้ บักคีดื้อบักพ่อทองแหล่คนเดิมลูกในบ้านหวานในสวนของแม่ตะเคียนริมคลองผมมาสมัครเป็นลูกศิษย์ นะครับเนาะจัดให้เป็นกระคักสามตัวและสองตัวขอเป็นเรียกเซียมซี่สามตัว เอ่อเลขท้ายแล้วที่หนึ่งกับสองตัวข้างล่าง หลังจากผมกล่าวจบก็สิขอเชิญเจ้าแม่ตะเคียนริมคลองมาหยิบเลขธูปให้ผู้ขาหนึ่งไปจุด ไปฝากไปตอนให้เป็นเมื่อคักกันนะมันก็ยังได้โชคได้ลาภรู้โอ้ก็แม่ตะเคียนยากคักแต่รอละ เอ่อก็สิรูปแปลงนี่หรอกแล้วเขาละเป็นผู้อยากรูปแปลงอยู่พอเป็นโค้งสุดท้ายเด้ก็สิให้ท่านผู้ชมผู้บนมัก แต่ว่ากำลังกล่าวอยู่นี่ เห็นเลขเหรอประกาศไปรถ พอต้องแลคนเดิม อ่าเอา อืมอืมอืมเออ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  เออ หนึ่งศูนย์หกหรือสองศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกหรือสองศูนย์หกนี่พอต้องแลเห็นแล้วบอก ใช่ไหมครับโอ้จัดให้ผมเลยตอนนี้เอาขอขอบคุณล่วงหน้าเจ้าแม่ตะเคียนริมคลองผู้ศักดิ์สิทธิ์วัดมานี่ ผู้เพิ่นมีบุญมีสูง ผมหวังว่าเจ้าแม่ตะเคียนสิมอบโชคลาภใหญ่ให้กับผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิม อย่างแน่นอนสาธุ มาเจ้าแม่ครับบัตรที่นี่ มาหยิบเลขธูปให้เพิ่นอันหนึง ผมติจุดให้เพิ่นเบิ่งคักๆกันนะ เออวันที่สองพฤษภาเนี่ยเอาเดี๋ยวครับเชิญครับ เรียบปาดโยนใส่ตักของทั้งเดิมคนแรกท่านผู้ชมเฮ้ย บ่ตักกับว่าตักดอกเจ้า ตักอยู่เด้นะครับเนาะอืมมา เพิ่งให้ปั๊บก็จุดปุ๊บเลยแล้วบ่ได้บ่ได้ฟังเสียงได้เพิ่นให้แล้วเมียนะครับเนาะ บัดทีนี้หลังจากจุดเรียงทูปแล้วติ ก็ทำมารุ่นเลขเสียมซี่สามตัวสองตัวคักๆหลังจากรุ่นที่แล้ว ก็สิมาลูบแป้งจักวางจักข้าวพ่อพระเจ้านอนหลับ เบิ่งซองเบิ่ง นะครับเนาะเอา เดี๋ยว ใจเย็นพอต้องเดิมคนแลครับโอ้ยตาเขาควนข่อย ควนเขาตาตาเขาควนบ้านเจ้าตินะครับเนาะ เขาตาครับโอ้ยโอ้ล่มมา ตัวของมานั่งอยู่ฟังทางใต้เด้ใต้ล่มเนี่ย ครับเนาะเดี๋ยว เย็นเย็นไปก่อนพอต้องแลก็พอต้องแลก็คนเดิมนะครับเนาะ นอนบ่หลับ ไปซี่โลหิตมากครับว่าเปิดเบิ่งคลิปพอทองแลคนเดิมน่ะ มันจะยิ้มเปื่อยๆเหรอมุดเจ้าเนาะ อืม ไม่ได้พากแล้วใคร บ่ต้อง บ่ต้องหมอนตกหัววะ ข่อยปิวเลยเนี่ย เนี่ยรับเลยแล้ว รับเอินปิวดีนี่เอินอยู่หาลังเถื่อวะเนาะครับเนาะ มา บัดที่นี่ บัดที่นี่ยังล่ะ ก็ดีเอ่อ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนหาเถียหมูเจ้าบ่เห็น ข่อยลืมตัวเนาะครับเนาะโอ้ยพ่อใหญ่นี่เว้าหลายอยู่ว่าลืม เอา มันสิทางอีหยังมูเจ้า โอ้ย ควนเข้าตาตาเขาควน โอ้แมง โอ้ไฟต่อแมง ว่ามันยังเบาๆปรับอยู่ เรียกให้เป็นไฟต่อแมงแมงต่อไฟ มา มาที่นี่ มาว่ากันครับ อ่ะ เจ้าแม่ตะเคียนครับเจ้าแม่ตะเคียนวัดมานี นะครับเนาะริมคลอง ผู้ศักดิ์สิทธิ์ สิบบาทสาหาบาลือ ขอเชิญลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขถ่ายแล้วที่หนึ่งให้กับผมลูกในบ้านวันในสวนช่องบอตองเหล็กคนเดิมไปฝากไปตอนเอฟซีผู้เพิ่นกำลังชมอยู่ขอเป็นโค้งสุดท้าย ไม้แรกเขาเรียกท้ายแล้วที่หนึ่ง เชิญครับท่านเอ้า ไม้แรกของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเออแม่ตะเคียนริมคลองคงสุดท้ายพอดีไผ่หมายเลข หมายเลขห้าครับ หมายเลขห้านี่คือหมายแรกของเออแม่ตะเคียนริมคลองเออพอดีไผ่นะครับละ อาจารย์แม่ครับบัตรที่นี่ต่อจากหมายเลขห้ามาเป็นหมายที่สองของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเอ้า หมายต่อจากหมายเลขห้ามาหมายที่สองของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเชิญครับท่านเอ้า นั่งนั่งนั่งไม้ที่สองต่อจากไม้เลขห้ามาเลขท้ายแล้วที่หนึ่งเออจะเป็นตะเคียนริมคลองพอจีไผ่หมายเลข เออเออเออหมายเลขศูนย์ครับ โอเค หมายเลขศูนย์ครับ หมายเลขศูนย์ร่วมกัน ห้าศูนย์ห้าศูนย์นี่นะครับเนาะ เลขท้ายรถใหญ่เลยนี่ อ่ะเจ้าแม่ครับ จันนะครับ เอามาที่นี่เป็นไม้เอ่อขอเป็นไม้ที่ เออไม่ตัดสินนะครับเนาะต่อจากห้าศูนย์มาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ไปวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไม่ตัดสินว่างปูเด็บปับว่างปับเด็บปุ๊บ เชิญท่านเอ้า ไม้ที่สาม ไม้ตัดสินเอ่อต่อจากหาศูนย์มาหมายเลข หมายเลขสามครับ หมายเลขสามร่วมกันห้าศูนย์สามห้าศูนย์สามนี่คือเลขไทยแล้วที่หนึ่งเจ้าแม่ตะเคียนริมคลอง เออเพิ่นหยิบให้ไปฝากไปตอนเอามาที่นี่สองตัว อ่ะ เจ้าแม่ตะเคียนครับบัตรที่นี่ผม ขอเป็นสองตัวครับอ่ะ อ่าเลขท้ายสองตัวข้างล่างงบประจำวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่างปุ๊บได้ปั๊บว่างปั๊บได้ปุ๊บเจ้าแม่ครับจัดหนักไม้ล่างของสองตัวแรกเชิญครับท่านเอ้า ไม้ล่างของสองตัวแรก ไม้แรกของสองตัวล่าง เขย่าใบแรกเพิ่นหยิบให้สองไม้เขย่าเทียเดียวเพิ่นหยิบให้สองไม้นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเพิ่นขานก่อนเพิ่นกระเด็นไปไทยหรอโอ้ตัวหนึ่งเพิ่นกระเด็นไปไกลแท้ โอ้เพิ่น นี่นะครับเนาะเพิ่นว่าจัดหนักเลย อืมอ่ะ เพิ่นเดี๋ยวคนแล ขาน เอาเพิ่นหยิบให้สองตัวเทียเดียวนะครับเนาะ เลขข้างล่างสองตัวก็มาย้อนที่เอ่อ สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมายเลขหนึ่งสองครับ หนึ่งสองหนึ่งสอง เลขสิบสองครับเลขข้างล่างสองตัวคือแม่ตะเคียนเอ่อริมคลองพยิบไห่เอ่อวันมณีนะครับเนาะ เขียดติยิตนาคอยเอาเดี๋ยวมาหากินสิเอาตามสบายโอ้เขียดเดี๋ยวมาหากินแม่งสิเอาเอาสบายสบายนี่ไม่หลายรถ เขาไม่ใช่ยังเจ้าดอกนะครับเนาะเขียด แม่งมาตอมไฟพอท้องเดิมคนแลเขียดมาโอ้มามาเบิ่งมาเบิ่งเรียพอก็บอกพอท้องเดิมคนแลน้ำเอากินกินจะก็ยังมาเบิ่งเรียน้ำกันนะครับเนาะ มาขาน อ้าวเลขเอ่อเจ้าแม่ตะเคียนริมคลองพอหยิบให้เลขท้ายเราที่หนึ่งสามตัวและสองตัว เอ่องวดประจำวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขท้ายสามตัวแล้ววันที่หนึ่งเพิ่นให้ ห้าศูนย์สามห้าศูนย์สามแล้วก็เลขสองตัวหนึ่งสองหนึ่งสอง สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆทุกท่านให้เรื่องเป็นแนวทางความเชื่อส่วนบุคคลท่านผู้ชมลงกันละอืม ก็ให้เรียบร้อยแล้วล่ะไม่ให้กล้ากล้าได้ให้โชคให้ลาบหรอกอืมบัดที่นี่ตีก็ทำมารุ่นเลขทูบมาเบิ่งเลขทูบพร้อมกันเดี๋ยวผมก็สิมาแท่งป่าอ้าว นี่นี่ว่าไปตัว คิดบ้าสิเจ๊สิไปหาแท่งป่า ท่าแป้งโอ้ยเจ้าเอาเอาท่าแป้งนะครับละ อืมก็ค่อยค่อยค่อยสิมาท่าแป้ง เล่าดีๆหรือเป็นหยัง อยู่ต่อไปสิมาแท่งป่าวะ โอ้ยตายตายท่าแป้งท่าแป้ง อ่ะ ดูแม่ครับ มาที่นี่ผมสิขอรูปแป้งจักหน่อย เออแล้วก็ แต่ว่าหนึ่งหนึ่งศูนย์หกหรือสองศูนย์หกนี่ผมเห็นแล้วล่ะ เดี๋ยวสิพาบูเจ้ามาเบิง แล้วก็มาเบิงรูปแป้งจะว่าจะเข้าหลังจากรูปมาเบิงเลขรูปแป้งกับเบิงเลขถูกพร้อมกันโน่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้ว ปิ้ว อ่ะผมเอาบางนี้นะครับนะเจ้าแม่นี่ครับนะผมขอบางนี้เพราะว่าผม นี่อันนี้หน้ามาให้ย่างดี เฮ็ดมาไว้เหรอ มาวิ่งกับลูกอาม อ่ะอันนี้ครับนะ นี่ เฮ็ดให้เป็นตัวเรียกให้เป็นเห็นคักๆโลดเจ้าแม่ตะเคียน เออริมคลอง เนาะครับเนาะ อืมนี่เขา ทิบาซาหาบาลือคือเขาว่าเลยเป็นตัวมากลางมันชนิดแบบสามตัวตรงๆเปี้ยๆโอ้ยไปจากภาคเชิญครับท่านอืม ขอจะเทียนนะครับผมเด็กไหม อ่ะ พอ ตามสบายครับตัวเนี้ย เขียนให้ผู้ขาให้เพื่อนได้เห็นพร้อมทั่วหน้าทั่วตากันพร้อมหน้าพร้อมตากันตัว อืมมาเก็บอารมณ์นี้ใส่นี่ก่อน สิผ้ามือเจ้ามาเบิ้ง พร้อมกันแล้วก็ปิว ย่างคักอืมเนาะครับเนาะ ฟังเสียงได้ข่อย ไม่ไล่ก็ปิวแล้วเด้ อืมไม่ล่ะเกือบไข่ โอ้แมง ไฟมาต่อแมงแมงมาต่อไฟ แล้วเว้นแมงอัน เอ่อ ไปช่อนเนาะ มีซ่อนไหม ไป ไปเบิ่งพร้อมกันนะครับเนาะ มาท่านผู้ชม อันดับแรกมาเบิ่งเลขธูปเจ้ากัน เฮ้ยคือเป็นสี่ท่านผู้ชม เบิ่งกันเลยครับนะ ตา คักทีนี่ เลขศูนย์สามตัวเลขศูนย์ติดกับเลขแปดเลย แม่นปะครับ ศูนย์สามตัวครับ เลขศูนย์มองกล้องติดกันแปดสามตัวเลย นี่คือเลขธูป เอ่อเจ้าแม่ตะเคียนเอ่อริมคลองเป็นโค้งสุดท้ายบนมอบโชคลาภให้ช่องบ่ต้องเรียกคนเดิม <laughs> ต้องคำว่าโอศูนย์สามตัวติดกันแปดอ่ะอันนี้เกิดขึ้นได้นะครับนะไปเบิ้ง นี่ก็นะเบิ้งมองบ่ต้องเรียกลูกแปลงกันนะ นี่ครับนะมองนี่นะครับนะนี่มองพอต้องเรียกลูกแปลงท่านผู้ชม เลขสี่คือตัวใหญ่ปะครับตรงนั้น เนาะ ต้องเรียกเห็น เอา เบิ่งดีๆสี่อย่างท่านผู้ชม เป็นสี่ เห็นเลย เห็นเลยอ่ะท่านผู้ชม เห็นไหมครับมันดีตัวไหนบ้าง อืม ถึงนี่มา เห็นแล้ว มันเรียกอย่างนี้นี่ เห็นไหม ท่าน ผู้ชมมึง เบิ่งครับ นี่ครับไม่เรียกบ่นี่ เอาเบิ่งดีๆนี่นะครับด้านอยู่ต้นนานี่อืมคือเป็นสีเนาะ คือสูงจ้ะ เอาครับ <coughs> เบิ่งนะครับด้าไม่เรียกยัง อืม แค่ไว้ นี่นะครับว่าอะไรเกิดขึ้นได้ นี่ครับว่าป้าดอยากงามนี่แต่ว่าผมบ่ทวงนะครับว่า ผมบ่ทวงผมให้หมู่เจ้าเบิ่งเอา เออผมบ่ทวง แปดมีแปดเกตนี่ชัดแปดเกตแปดเกตหยังเนาะแปดเกตสี่บ่ นี่เนาะ ตรงนี้นะครับว่า อืมอ่ะ หลายหมอง ดีครับเบิ่งดีๆ ไปพ่อ ท่านผู้ชม พูดให้ละนี่นะครับ อ่ะเรียกอะไรละ เปลี่ยนกินซี่เปลี่ยนกินอย่างบูคือมันโอ้ยเอาไปท่านผู้ชม มาเลี้ยงกัน ไป อ่ะ นี่ครับเด้อ นี่ครับเจ้าแม่ตะเคียน เออเจ้าแม่ตะเคียนริมคลองเจ้าแม่ตะเคียนริมคลอง <coughs> มื้อนี้เออผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็สิขอลา นะครับเนาะมาขอโชคขอลาเป็นของสุดท้ายของเจ้าแม่ อืมรอบเนาะผู้ขากลับบ้านเออแคล้วคลาดปลอดภัย เออสีบันสาหาบ้านลือให้โชคให้ลาภช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ทีมงานนุ่มเอิมเออนุ่มเอิมมันนุ่มอามคนเดิมมาตลอดมื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิม นะครับเนาะอ่ะท่านผู้ชม เอ่อเจ้าแม่ตะเคียนริมคลองเป็นของสุดท้ายเพิ่นให้แล้วครับ ให้โชคให้ลาภหมู่เจ้า เฮงเฮงรวยๆซื้อสวยงามทุกท่านพอจบข่าวแม่งหลายๆอ่ะ เออสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ไปอืม